สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านหยังบ้านเฮา
โคมนั่นก็ได้หรอกโคมแม่ก็โบนั่น พอพันธุ์ไผอยากได้พอพันธุ์ บ้านสงเปื่อย
บ้าน
บ้านสงเปื่อยพี่น้อง
หมู่สี่
ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ มากับสาธิตพี่น้อง มาหามาอยู่กับเกษตรกรเฮาซื้อหยังละบาทซื้อเจ้าของงัวนี่
คือ
ควายนี่
คือบัวไร่บัวไร่
บัวไร่ลำไผ่บินเนาะ
ลำไผ่บิน
บัวไร่ลำไผ่บิน
โอ้บ้านสงเปื่อย
บ้านสงเปื่อย
บ้านสงเปื่อยพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมีควายเถิกพี่น้องเพิ่นจะขาย
บ้านต้องเปื่อย
พอพันธุ์ไผอะไรพอพันธุ์
เถิก พอพันธุ์ท่านผู้ใดต้องการจะได้พอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปคุ้มฝูงเนาะ
เอาไป
อายุมันจักปีละควายตัวนี้
สาม
สี่
4 ปี
โอ้ย
ควาย
เราจะว่าหลาย
4 ปีบ่
3 ปีกว่านี่แหละไป
บ้าน3 ปี
3เนาะ
3 ปีกว่านี่แหละ
โอ้เขาตากดีพี่น้องเขาเปิดดีสูงเท่าไหร่บริษัทนี่ความสูงนี่
3 ปี สูง130
ร้อย
35 35อยู่
ว้ายกว่ามัน140บุแล้วเนาะ
บัว
บ่ฮอด
หม
ฮะ
135 35บ่ฮอด
แม่นบ่
ด104
บ่ฮอด104 มาเบิ่งใกล้ๆมันคือบ่จับไว้เรา
103
เขาต้องส้มควายเด้ต้องเบิ่งควายเด้บ่แม่นมาเบิ่งคนเด้เบิ่งควาย
หยุดหยุดหยุด
ต้องจับไว้จับไว้เขาเจ้าเบิ่ง
หยุดหยุด
หน่วยการมันเอาขึ้นห้างขึ้นห้างนี่จับขึ้นห้างนี่มาแม่สา โอ้ควายเถือกพี่น้องนี่ล่ะบ่ต้องเฮ็ดมันแห้งดอกจับไปเพราะมันอยู่นี่
หยุดหยุด
ควาย 3 ปีพี่น้อง
หยุดหยุด
สูง135บวกนี่ล่ะพี่น้อง อายุ3 ปีเป็นควายผู้พี่น้อง ลำตัวดีอยู่มาอย่าไปซีอยู่ไกลปานพุ่นมาใกล้ๆพี่มาเบิ่งดูมาเว้าพี่น้องเฮาฟังดูนี่มันหุ่นมันดีอยู่บ่
หยุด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 บักละ
เขาเด้เขาเปิดดีบ่เสื่องมันเสื่องเป็น
เขาก็ตาก น้ำไปยังเนาะ
เขาตากบ่งะมันเสื่องดีบ่นี่ มันเสื่องเป็นบ่นี่
เชิงเลยแล้ว
โอ้เสื่องได้หน่อยจะติงได้จะติงอยู่นี่อย่าปาก
นี่มันก็สวมหมดแล้วนี่พวกนี้
โอ้มีแต่ลูกมันบ่อยู่มั้ยเนาะมีแต่ลูกมันเนาะ
เอา นั่น
โอ้พี่น้องบาด
นี่ก็สวมแล้วมาแล้ว6 เดือนแล้วนี่
มันเดี๋ยวไม่มีมันหนังเสื่องเนาะ
มีแต่มันนี่ล่ะ
ใครหามก็2 หน่วยจับไว้จับไว้จับไว้ก่อน เหยียบเสียกไว้ซื้อดอกก็ได้ไม่ต้องดึงเข้ามัน
หยุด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  หยุด
ไว้ซ้ำมันน่ะ
หยุด
เหยียบเสียกไว้ก่อน
หยุดบักละ
หยุดนี่ล่ะโซ่หุ่นเพิ่นเบิ่งก่อนเบิ่งเพิ่งหุ่นนู่นนี่
มึงหุ่นละวัน
มาในเฮาสิเปิดไว้หลายเลยราคามันนี่
15,000
15,000
อ้วน55,000
บ่หันว่า15,000ปรึกษาจูงเมื่อเลยนะสาเนาะ
ว่าคอย
บ่บักเลี้ยวมาเอาเมียรวดมึงบ่ต้องหรอก
หัน15,000สาธิตเอาบ่
ว่าเอาแล้วมันหานี่
โอ้ยโอ้เราเงินมันเลยนะห่วย
ราคาอยู่ 55
ว้าย
55มันเป็นบ่ละสาราคา
โอ้ย
เดี๋ยวโอ้ยแม่55ยังต่อได้เนาะ
ก็ต่อได้ต่อกันได้คันสิยกเกียร์นั่น
ต่อรองเลย มาคุยกันเลยมันบ่
มาคุยกันมาเบิ่ง
มาคุยกันพี่น้องมาเบิ่งมาคุยกันเพิ่นห้องไว้หาราคา55เป็นราคาห้องเลยพี่น้องเด้อ
คม
เพิ่นว่ายังต่อได้อยู่
คมเนี่ยเพียง
อย่าพาเว้าไปถึงคมนะเอาตัวนี้ก่อน
มันพอแล้ว
ราคา55เฮาสิขายจักตัวนี่
ขาย
ขายตัวเดียวนี่ละทั้งก้อนนี่
ตัวนั้นบ่ขายบ่ ตัวนั้นขายบ่
โคมนี่สั่น
ตัวนั้น
คือว่าขาย
ตัวนี้ 55
โคมน่ะ 60,000 มึงซื้อบ่
บ่ เฮาราคามีผู้สนใจจังซี่นะ เฮาเว้าไว้
โคมนั่น
โคอัน
60,000 นั่น
บักเถิกนี่ 55 เนาะ เป็นราคาฮ้องพี่น้อง ราคาฮ้องเพิ่นฮ้องไว้ 55 เพิ่นว่ายังต่อได้อยู่ 55 เนี่ยก็มาคุยกันอยู่อันพี่ละ หรือว่าโทรมาก็ได้พี่น้อง โทรมาต่อรองกับเพิ่น มีเบอร์โทรบ่ล่ะ เบอร์โทรเฮาไหม
โอ้ย มันบ่ฮู้จักฮอดเบอร์โทรนะ
โอ้ย เบอร์โทรติ เบอร์โทรจังไปเอาอยู่เถียง เบอร์โทรเพิ่นว่าจังไปเอาอยู่เถียง โอ้ย แล่นหนีตื่นน่ะพี่น้อง ลูกมันตัวเถิก
โอ้ย
จะปากแห้งนะแม่สา งัวเด้ ควายเด้ มันกวางเด้ มันคือตื่นแท้
โอ้ย มันบ่เคยเห็นคน
โอ้ย จะปาก จะปาก บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ค่อยๆ ค่อยๆ
หยุด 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 หยุด
โคมนี่ฮ้องไว้หลายปานใดบัดนี้
โคมนี่
60
เออ 60
60 นี่ต่อได้เนาะ
เออ ต่อได้
ยังต่อได้พี่น้อง โคมนี่เพิ่นว่า 60 มันได้ลูกจักโต อย่าเฮาไล่ไปแน่ทีละโตเนี่ย
อันนี้มันควายเฮาแต่ซื้อมา
ควายลูกจักโต ลูกจักโต
ลูกตัวเดียวนี่ ลูกมันทันมี
ลูกตัวเดียว ลูกตัวเดียว แม่มันเซิงหยังนี่
แม่มัน
เซิงแล้ว
คือเห็นตอน
บักนี่แล้วที่สมเนี่ย
โอ้ บักนี่เซิงเนาะ
เออ
เซิงแล้ว เซิงแล้ว
สูง 130 เท่าใด
135
135 พี่น้อง เป็นควายลูกแรก เปิดไว้ 60
ลูกแรกแล้วนี่
60 ราคาฮ้องพี่น้อง ต่อรองได้อีกอยู่ คันผู้ใดสนใจก็จังโทรมาต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ แล้วจะขึ้นเบอร์โทรให้พี่น้อง เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้
โทรนำนี่ละนำ
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรเจ้าของควายเพิ่นให้ เดี๋ยวเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้ แม่พุ่นเปิดบ่แม่พุ่น
เปิดเลย
ไว้คือสิเปิดเบิดบัดนี้
โอ้ย เขาเลยเปิด เปิดดูนะ
เขาเจ้ามาซื้อเบิดแล้ว เฮ็ดจังได๋บ่สิได้เลี้ยงหยังบัดนี้
ขายออกว่าเอา
บ่ อีเฒ่าบ่ได้ปล่อย
บ่ปล่อย บ่ปล่อย ซ้ำนี่เนาะ ซ้ำนี่เนาะ
เออ เออ
นี่แหละพี่น้อง มีบักเถิกกับโคมนี่แหละ
หามึงไอ้เนาะ
อีเด้
เอาอีแม่บ้านนี่ก็ได้ 6 เดือนนี่ เอา
ไปย่าง ไปย่าง ไปหาแม่บ้าน
50 50 อีแม่บ้านนี่
50 ไปพี่น้อง เบิ่ง ไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งพี่น้อง เพิ่นไว้ฮ้องไว้ 50 แม่นี่เพิ่นฮ้องไว้ 60 พี่น้องนี่ 60 60 ยังต่อได้พี่น้อง มาเบิ่งมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านสงเปื่อยพี่น้อง พ่อใหญ่ไล่
6 เดือนแล้วนี่
นายบัวไล ลำไพบินพี่น้อง แล้วเบอร์โทรสิขึ้นให้
ลูกนี้ ลูกนี้
ลูกสาม ลูกสามเพิ่นว่า
โอ้ย เจ้าจะเอา
เขาก็เบิ่งออกอยู่
เนาะ เบิ่งบักสาธิตเมาละมั่วพี่น้อง
มันมีละ 6 เดือนแล้วลูกนั่น
ลูกท้อง 6 เดือนเนาะ
6 เดือนแล้ว
โอ้ สมบักพรน่ะเนาะ
เออ สมบักนี่ละ
สมบักเอาไว้พี่น้อง มันทำเป็นควายตื่น ตื่น อันคนตื่นกินพี่น้อง ฮ้องไว้ 50 เนาะ
เออ ตีไว้ 50
มีลูก 6 เดือนพี่น้อง เพิ่นว่าฮ้อง อยากราคาฮ้อง ฮ้องไว้ 50 ก็ควายสูง 135เนาะประมาณนี้เนาะ
ซ้ำกันหมดนั่นล่ะ
135พี่น้อง
กูว่า140พุ่นแล้ว
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด135บวกบวก35 36
กูก็ยัง160แล้วเนาะกูก็ลื่นมันหน่อย
จังมาวัดเอาเพิ่นห้องไว้ 50ก็ยังต่อได้พี่น้องยังต่อรองได้ เบิ่งข้างๆบ่ได้พี่น้องมันเบิดใส่
มันเบิด
มันเบิดใส่พี่น้องหากผู้ใดสนใจก็
กูอยากหนามันมึงเนี่ย
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาพี่น้อง
กินมันตื่นกิน
มันผิดกิน
โอ้ยมันเบิดหนาดีแท้
ควายเชิดหน้าดีอยู่พี่น้อง
เบิดหนาดีแท้
แต่ว่ามันถึงตื่นกิน ก็เบิ่งข้างๆบ่ได้เออ หากผู้ใดสนใจก็จังมาเบิ่งอยู่คอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมาบ้านสงเปื่อยพี่น้องบ้านสงเปื่อย เฮียนพอไร่พี่น้องพอไร่ หมู่4สงเปื่อยหมู่4เลยก็โทรหาก็ได้พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบอร์โทร ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ดูกรถ
บ่อดูกพิกัดบ่อดูกพี่น้องเพิ่นสิมีควายแม่นี่นะพี่น้องเป็นแม่เดียวมีลูก6 เดือน แล้วก็ควายผูตัวนี้พี่น้องตัวหนึง ควายผูควายเถิกเพิ่นห้องไว้50 55 55แล้วต่อรองเอาพี่น้องพุ่นฟากกันไปพูดพี่น้องพุ่น ก็เป็นควายโคมแม่ลูกพี่น้องห้องไว้อัน60ตัวนั้น ก็ยังต่อได้คุกตัวเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เขามาต่อรองน้ำเพิ่นน้ำพลอยไล่ลำไผ่บินพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังพอกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ